ครับตอนนี้คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
YLG Bullion International อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ราคาทองดูเหมือนว่ากรอบที่ระดับ 1,400 เหรียญจะเป็นจุดที่ยังคงยืนไม่ได้นะคะ สัญญาณในรอบสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะเรามองว่าโอกาสการย่อตัวยังมีอยู่ เพราะว่าจากสัปดาห์ที่แล้วเองเนี่ยค่ะขึ้นไปทดสอบประมาณแนว 1,420 แต่ยังไม่สามารถยืนผ่านแนวนั้นได้นะคะก็ถือว่าเป็นการทดสอบรอบที่2แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้นสัปดาห์นี้เองก็ลงมาเหมือนกันก็ตอนนี้มาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,390 เหรียญนะคะโดยรวมเนี่ยเรามองว่าโอกาสในการขยับตัวลงยังมีค่อนข้างมากโดยที่แนวรับสำคัญในสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,350 เหรียญ
ครับ
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,420 เหรียญก็คือจุดสูงสุดเดิมที่ทำไว้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ในกรอบระหว่าง
ค่ะ
19,500 จนถึง 25,000 แต่ปัจจัยที่ต้องดูก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะวันละ10จนถึง20 สตางค์ได้วันนี้ก็มาอยู่ที่ระดับประมาณ30 บาท 40 สตางค์นะคะก็คือโอกาสยังมีที่จะอ่อนค่าลงไปอีกถึงแม้ว่าถ้าราคาทองต่างประเทศจะปรับตัวลดลงแต่ถ้าสัดส่วนของค่าเงินบาทยังขยับอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องก็เป็นไปได้ว่าจะทำให้ราคาในประเทศเองมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ครับ ครับสัปดาห์นี้นี่มีข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับทองคำไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เองนะคะก็คือในวันพุธจะมีการรายงานสภาวะเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่าเบจบุ๊กนะคะก็คืออาจจะต้องรอดูว่า ภาพสรุปออกมาจะเป็นยังไงถ้าภาพสรุปของฝั่งสหรัฐออกมาดีเนี่ยค่ะก็ยังกดดันทำให้ตัวราคาทองคำปรับตัวลดลงได้แล้วก็วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะส่วนฝั่งยุโรปเองก็จะมีการประชุมนะคะก็คือในฝั่ง ECB เองก็จะมีการประชุมเกี่ยวกับเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปก็จะต้องตามด้วยเหมือนกันแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเรายังให้ข่าวของทางฝั่งสหรัฐมากกว่าแล้วก็ล่าสุดนะคะWorld Gold Council เองก็มีการรายงานตัวเลขของการนำเข้าทองคำจะเห็นได้จากไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่ะจีน
ครับ
ถือว่ามีปริมาณการนำเข้าเพิ่มมากขึ้นเกือบประมาณ300ตันได้นะคะแต่ทำให้คาดว่าปีนี้ปริมาณการนำเข้าของจีนเองน่าจะมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณสัก760ตันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสัญญาณของ hedge fund เริ่มที่จะมาเปิดสถานะลองสะสมในทองคำในตลาดโลก แล้วก็เราต้องเฝ้าจับตาการประชุมของเฟดในช่วงกลางเดือนนี้ด้วย ทาง YLG มีการประเมินมุมมองนี้ QE แล้วก็ราคาทองยังไงบ้างคะ
ค่ะคือเรามองว่าตอนนี้กระแสข่าวที่ตัว QE อาจจะมีการลดค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่สามารถกดดันทำให้ตัวราคาทองปรับตัวลดลงซึ่งถ้ามีการปรับตัวเลขจริงๆเนี่ยค่ะตัวราคาทองคำเองน่าจะหลุดที่แนว 1,350 เหรียญนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่ได้มีการปรับลดตัวเลขแล้วก็มีการปรับอีกทีใน 2-3 เดือนข้างหน้าโดยรวมราคาทองคำยังจะถือว่ายังอยู่ในไซด์เวย์ค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้มองว่า sideway down ใช่ไหมคะสำหรับทอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอกาสที่จะลงไปทดสอบที่ 1,300 ต้นๆ มีไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องผ่านที่แนว 1,350 ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าหลุดแนวรับนี้แล้วเนี่ยแนวต่อไปจะอยู่ที่ 1,320 และ 1,280 ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับและครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้ 1,300 ไปปลาย จับตา 1,350 แนวรับแรก 1,320 แนวรับ 2 ถ้าหากว่าหลุด 1,280 แล้วถ้าหากว่าหลุดจริงๆ เนี่ย สัญญาณการลงไปจะค่อยๆ ลงไปถึงระดับ 1,150 จุด ซึ่งสัญญาณของทองคำในรอบสัปดาห์นี้ยังคงเป็น sideway down อยู่ ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ
ใช่แต่ก็ให้แนวต้านไว้เหมือนกันนะครับ 1,420 เหรียญนะครับซึ่งเป็นแนวต้านเดิมนะครับที่ทำไว้สูงสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ